การบังเกิดขึ้นของบุคคลผู้เป็นสัมมาทิฏฐิแม้เพียงคนเดียวย่อมยังสันติสุขแก่มหาชนทั้งหลาย วันนี้เป็นไงเป็นกันหากเราไม่บรรลุธรรมที่พระบรมไตรโลกนาถได้ส่งบรรลุแล้วเราจะถวายชีวิตเป็นพุทธบูชาหากเราจะต้องตายไปในครั้งนี้ก็จะได้เป็นเยี่ยงอย่างแก่ผู้ที่ตามมาภายหลังให้ยึดถือเป็นแบบปฏิบัติต่อไป เดือนวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบปีพุทธศักราช2460ภายในอุโบสถวัดโบสถ์บนบางคูเวียงพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญได้เอาชีวิตเป็นเดิมพันดำเนินจิตหยุดนิ่งจนค้นพบเส้นทางสายกลางภายใน นับเป็นความโชคดีอย่างมหาศาลแก่มวลมนุษยชาติที่หลวงปู่วัดปากน้ำท่านได้สละชีวิตเป็นเดิมพันจนสามารถค้นคว้าวิชาธรรมกายที่สูญหายไปให้กลับคืนมาสู่โลกได้อีกครั้งหนึ่งเมื่อท่านเข้าถึงธรรมะอันประเสริฐแล้วก็มิได้อยู่นิ่งเฉยเพียงลำพังกลับทุ่มเทแรงกายแรงใจ เผยแผ่มรดกธรรมอันทรงคุณค่านี้ให้เป็นประโยชน์แก่ชาวโลกอย่างมหาศาลด้วยคำสอนอันเป็นอมตะวาจาว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ แม้ดวงประทีปแห่งธรรมจะลาลับไปแล้วแต่แสงสว่างอันโชชช่วงยังคงถูกจุดต่อกันไปยังไม่ขาดสายผู้สารต่อมโนปนิทานในการเผยแผ่วิชาธรรมกายสืบต่อมาคือคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทน,นุกอยู่สิทธิเอกผู้ที่หลวงปู่วัดปากน้ำกล่าวว่าเป็นหนึ่งไม่มีสอง คุณยายอาจารย์ให้การอบรมสั่งสอนธรรมปฏิบัติแก่เราสิทธิานุสิ์โดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยากและหนึ่งในนั้นมีนิสิตหนุ่มท่านหนึ่งชื่อนายชัยบูรณ์สุทธิผลมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดียิ่งเป็นผู้ช่วยคุณยายอาจารย์สอนธรรมะจนกระทั่งมีผู้สนใจมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เรือนไม้สองชั้นภายในวัดปากน้ำ ดูครับแคบลงไปถนัดตาสมัยแรกๆอ่ะยายก็ไม่ได้คิดจะสร้างวัดอยู่วัดปักน้ำหลวงพ่อธรรมะเนี่ยท่านก็เรียนอยู่ศูนย์กุหลาบท่านก็เดินไปหายายบอกว่ายายๆาอยากจะบวชจังเลยยายก็บอกว่าคุณหรอจะบวชถ้าคุณจะบวชคุณเป็น คุณกับเลเียนเนี่ยจบญ,ญาก่อนจะบวชให้หลวงพ่อธรรมะก็เข้าเกษียได้เข้าเกษียได้ก็ไปเอาหลวงพ่อทะตะมาอีกคนหนึ่งหลวงพ่อทตตะก็โอ้โหวิชาเดระชานนี่นะนี่เรื่องจริงนะวิชาเดระชานเนี่ยเต็มตัวมาเลยว่าจะห้ำหันสององค์นี่ลงสองคนนี่ได้เกือบตาย ต่อมาเมื่อท่านชัยบูรณ์สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุจำพรรษาอยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญซึ่งทำให้ท่านได้ศึกษาธรรมะที่ละเอียดลึกซึ้งและได้รับการฝึกฝนอบรมจากคุณยายอย่างดีเยี่ยม รวบรวมคณะสิทธิ์ได้กลุ่มหนึ่งแล้วท่านก็ปรารถนาจะขยายวิช,ชาธรรมกายให้กว้างขวางยิ่งขึ้นอยากกันนึกว่าเอเราต้องคิดหาแผ่นดินจักแผงนะฮะอยากคิดได้ให้คนไปนขอแผ่นดินขอห้าสิบไร้เข้าให้ยกหมดยกให้หมดผืนเลยจ้ะอยากส่งหลวงพ่อธตะเนี่ยมาก่อนจ้ะมาเฝ้าแผ่นดินนีไ่ไว พอวันเสาร์ยายก็ขึ้นรถมาทุ่งนาเนี่ยทุกเสาทุกเสามีเป็นทุ่งนานะสร้างวัดใหม่เป็นทุ่งนาเลยไม่มีอะไรเลยเกือบตายก็จะเอาวัดลงก็จะสร้างวัดได้เหนื่อยจังเลยยายนี่เหนื่อยจังเลยเหนื่อยจนเป็นโรคขาดอาหารเนี่ยสมัยแรกๆนะเช้ามากินข้าวแล้วต้องนั่งธรรมะไปถึงห้าโมงของวันพอห้าโมงของวันแล้วก็ทำไง ลงช่วยเขาปลูกต้นไม้ห้าโมงเย็นก็อาบน้ำอาบท่าขึ้นมานั่งธรรมะไปถึงสีง่ทุ่งทุ่จะได้นอนสมัยนยคนเขายังไม่ค่อยศรัทธาพระยายนี่ยังไม่ค่อยศรัทธาพระยายเขาศรัทธายายมากยายก็ไปบอกบุญคนนั้นบอกบุญคนนี้ก็มาช่วยมาช่วยาสร้างอติมั่งมาช่วยสร้างครัวมั่ง แล้วก็วางแผนไม่พระเราเนี่ยออกเป็นบาทพระในวัดนี่นะมาใหม่ๆอ่ะไม่เราออกเป็นบาทจะหุงข้าวเลี้ยทงทําอ่ะเน่ายาอยู่มาอยู่มาจะเหนื่อยมากๆเขายาก็ไม่มีแรงเดินไม่ไหวแล้วเขาก็เอายายน่ไปกุกไปจุฬาหมอจุฬาพวกหมอป่ามากวดเขาบอกไม่มีโรคระโรคขาดอาหารยายนะ่ยทำงานหนักมันมากที่สุด ด้วยดวงใจที่เด็ดเดี่ยวกล้าแกร่งยิ่งกว่าเพชรด้วยปัญญาอันชาญฉลาดของคุณยายที่ได้วางกฎระเบียบต่างๆในการบริหารวัดช่วยปูพื้นฐานให้หมู่คณะเป็นปึกแผ่นและคอยให้กำลังใจแก่สิทธมาโดยตลอดทำให้ศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรมเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งมาเป็นวัดพระธรรมกายที่มีระบบระเบียบงดงามยิ่งเป็นสีสง่งาแก่พระพุทธศาสนาและเป็นที่ตื่นตาตื่นใจแก่ชาวโลกทั้งหลาย จากวันนั้นถึงวันนี้วัดพระธรรมกายภายใต้การนำของพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยได้พิสูจน์ให้เห็นถึงปณิธานอันมั่นคงที่จะสร้างวัดให้เป็นวัดสร้างพระให้เป็นพระและสร้างคนให้เป็นคนดีมาโดยตลอด ด้วยการมุ่งเน้นอบรมธรรม,รมะภาคปริยัตควบคู่กับการปฏิบัติอย่างจริงจังทำให้สาธุชนจากทั่วประเทศเดินทางมาร่วมศึกษาธรรมะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทำให้สถานที่ไม่เพียงพอต่อการรองรับศรัทธาที่หลังไหลมาจากทั่วทุกสารทิศ จึงขยายพื้นที่จากศาลาปฏิบัติธรรมหลังแรกมาเป็นสภาธรรมกายหลังคาจากและมาเป็นสภาธรรมกายสากลหลังใหญ่สามารถรองรับสาธุชนได้300,000คนในปัจจุบันและด้วยปรารถนาจะจันลมพระพุทธศาสนาให้มั่นคงจึงได้สถาปนามหาธรรมกายเจดี เจดีแห่งพระรัตนตรยัยเพื่อเป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธทั่วโลกนานนับพันปีมหาวิหารพระมงคลเทพนิสดจันทสโรสถานที่รวบรวมประวัติและความเป็นมาของยอดมหาปูชนียาจารย์ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาทำให้วันนี้ต้นกล้าแห่งธรรมที่ปลูกไว้ตั้งแต่วันแรกผ่านวันเวลาบ่มเพาะคุณธรรมจนสามารถอย่างรากมั่นคงลงสู่พื้นดินเติบโตจนเป็นไม้ใหญ่ ให้ร่มเงาแก่มหาชนอย่างกว้างขวาง